หัวใจสำคัญก็คือการที่เราอะค่ะ วางทุกอย่างแล้วอยู่กับปัจจุบัน ตอนไหนที่คุณสามารถวางทุกอย่างแล้วอยู่กับปัจจุบันได้ ตอนที่เราทำสมาธิอะแม้แต่ปัจจุบันก็ไม่มี ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต แล้วอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันคือการโฟกัสที่ลมหายใจ พออยู่กับลมหายใจไปสักพักหนึ่งก็ไม่ได้อยู่กับลมหายใจละ คือมันจะมีเป็นการรวมพลัง เรียกคืนพลังของเรา รวมพลังของเราค่ะ ไปอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง จนแบบจุดจุดนั้นอะเราแบบว่าง เบา เหมือนไม่มีอะไรเลย ทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งทิ้งตัวตนที่แบบเป็นเราที่ว่าฉันกำลังนอนอยู่ในตอนนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเต้ยจะมาพูดถึงเรื่องของลมหายใจมหัศจรรย์ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ของการไป Self Detox 3 วันที่ iRetreat ปักธงชัยมานะคะ ถ้าหากว่าหลายๆคนจำได้นะคะ เต้ยเคยสอนเกี่ยวกับการทำสมาธินะคะ เคยสอนเกี่ยวกับลมหายใจมหัศจรรย์ไปแล้วนะคะ แล้วก็เคยแบ่งปันเรื่องของการทำสมาธิในแบบที่ใช่ในสไตล์ที่เต้ยใช้ฝึกตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็สอนเรื่องนี้มา 2 ปีแล้วมั้งเนาะในคอร์สสมาธิดึงดูดทรัพย์คือเต้ยสอน 21 วันติดเลยนะ 21 วันสมาธิดึงดูดทรัพย์ ซึ่งเต้ยสอนทุกเช้า 21 วัน ในถ้าจะไม่ผิดจะเป็นตอนช่วงขึ้นปีใหม่ของปี 2567 ก็คือปีที่แล้ว เพราะว่าปีนี้ปี 68 เนาะ ก็ปีกว่าละ เกือบจะ 2 ปีละนะคะ ก็มาปีครึ่งเนาะ ตอนนี้เดือนอะไร เดือนสิงหา ปีประมาณปี 7-8 เดือนละนะ ดังนั้นเนี่ยวันที่ไป Self Detox มา 3 วันที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้ไปตกผลึกอะไรใหม่อีกเยอะมากๆนะคะ ในระดับเลเวลของเราอะค่ะ ที่มันเติบโตขึ้น ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมากขึ้น จากปัจจุบันเนาะที่เรามีเขาเรียกว่าเป็นปัญญานะ ปัญญาที่สูงขึ้น แต่เหมือนกับเราไปอ่านหนังสือเล่มเดิม ก็ได้เจออะไรเจ๋งๆ เพิ่มมากขึ้นที่อยากจะแชร์ให้พวกเราฟังในวันนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นเนาะว่าเต้ยจะแชร์ประสบการณ์ Self Detox นะคะ 3 วันกับพี่การลงทุนกัน ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักพี่กันอยู่แล้วใช่ไหม มีใครรู้จักพี่กันไหมคะ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะก็เป็นกิจกรรมที่พี่กันได้ทำไว้นะคะ แล้วก็ตอนที่เต้ยไปเนี่ยเป็นรุ่นที่ 6 แล้วนะคะ ซึ่งพี่กันเนี่ยชวนไปตั้งแต่รุ่นแรกละ 3 4 5 ไม่สะดวกนะคะ โผล่มาอีกทีคือรุ่น 6 เลยก็คือรุ่นปัจจุบันนะ เดี๋ยวเต้ยจะให้พวกเราดูบรรยากาศที่ iRetreat นิดนึงนะคะ ว่าบรรยากาศที่นั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ เป็นยังไงอาจจะเป็นภาพเป็นคลิปวิดีโอให้ทุกคนดู แต่ว่าคลิปนี้ขอดูคลิปวิดีโอหน่อยค่ะนะแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นคลิปที่พี่กันเขาทำไว้ตั้งแต่ตอน Self Detox รุ่น 1 นะ ซึ่งรุ่นล่าสุดที่ได้เพิ่งไปเพิ่งกลับมาเมื่อวานเนี่ยคือยังไม่เสร็จนะคะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวไว้รอคลิปเราเสร็จเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งโอเคไหมอันนี้เดี๋ยวขอดูของรุ่น 1 ไปก่อน ซึ่งรุ่น 1 เนี่ยทุกคนน่าจะมีรู้จักใครบ้างสักคนแหละอันนี้ก็คือจะเป็นนะเขาบอกว่า welcome to นี่เห็นไหมคืออันนี้เป็น wellness นะคะ ก็คือเป็น self detox ครั้งที่1นะคะ ก็คือจะเป็นนี่การเดินทางมาถึง iRetreat นะคะ ที่นี่นะคะก็เปรียบเสมือนกับโรงแรม 5 ดาวเลยนะคะ เป็นเหมือนโรงแรม 5 ดาวเลยค่ะ นี่คุ้นๆไหมสองคนนั้นเดินผ่านกล้องไปนะคะ น้องออยน้องไม้ของเรานั่นเอง นี่ไงเป็นไงสวยปะนี่นี่นี่ออยกับไม้นะคะ หน้าตาคุ้นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศดีมากนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็พอไปถึงใช่ไหมคะพอไปถึงก็แบบมาถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปอ่ะแล้วก็อันนี้ก็คือไปดูบรรยากาศของห้องพักค่ะ ทีนี้ไปถึงใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีการเก็บมือถือนะที่นี่เป็น wellness นะคะ แล้วก็นอกจากจะเป็น wellness แล้วที่นี่นะคะ เป็นสำนักสงฆ์นานาชาติด้วยนะเป็นสำนักสงฆ์นานาชาติด้วยคือดีมากแล้วก็เป็น wellness แบบระดับโรงแรม 5 ดาว 6 ดาวได้เลยนะคะ อยากให้พวกเราเนี่ยได้รู้จักมากๆเลยนะคะ จริงๆคลาสเรียนที่นี่ไม่ใช่มีเฉพาะ self detox นะ ซึ่ง self detox คลาสของพี่กันเนี่ยเป็นแค่1คลาสที่อยู่ที่ wellness ที่นี่เท่านั้นนะคะ ยังมีคลาสอื่นๆอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะจะมีคลาสนั่งสมาธิที่เต้ยเนี่ยจะพาบราโวเนี่ยเข้าไปที่ iRetreat ค่ะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นนะว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับคลาสสมาธินะคะ บรรยากาศเนาะที่เขา ต้อนรับนะคะ ก็คือบอกว่าใน 3 วันที่มาอยู่ที่เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มีการเก็บมือถืออยู่ได้ไหม ถ้าเกิดพวกคุณไม่มีมือถือสัก 3 วันเนี่ยอยู่ได้ไหมคะทุกคน ใครอยู่ได้พิมพ์อยู่ได้มาหน่อยนี่คือเก็บมือถือค่ะ ของเต้ยก็โดนเก็บมือถือแบบนี้เหมือนกันนะคะหลังจากเก็บมือถือนะคะ ก็จะมีการพูดคุยว่า 3 วันมีอะไรบ้าง จะได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็เนี่ยพาทัวร์นะ พาทัวร์ wellness ว่าใน wellness มีอะไรบ้างนะคะ ซึ่ง wellness ที่นี่ชื่อ iRetreat นะคะ I แล้วก็ Retreat นี่ก็ไปทานข้าวนะคะ อันนี้จะเป็นมื้อเที่ยงค่ะ คือเราไปถึงประมาณเที่ยงแล้วก็ไปทานข้าวเที่ยงกันนะคะ ทีนี้หลังจากทานข้าวเที่ยงนะคะ เขาก็จะปล่อยให้เราอะค่ะ ได้ relax พักผ่อนนะคะ แบบเป็นคลาสที่แบบอยู่กับตัวเองไม่พูดกันนะคะ คือเป็นคลาสที่เป็น mindful นะคะ mindfulness ไม่พูดกัน หลังจากจบคลาส mindfulness ที่แบบไม่พูดใช่ไหมคะก็มาต่อด้วยเนี่ยแหละค่ะ เป็น sound healing นะคะ เป็น sound healing ค่ะทำแบบนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือมีการแบบทำ sound healing นะคะ ซึ่งรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เหมือนกับว่าปรับพลังงานปรับ vibration ล้างพลังงานลบแล้วต่อมาก็วันต่อมานะคะ คือก็จะมีเนี่ยค่ะ มี ice bath นะคะ มีแช่ ice bath อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะก็ลงไปแช่ในน้ำแข็งแบบนี้นะคะก็จะมีการทำ challenge ต่างๆนะคะ แล้วก็มีการเรียนรู้มีการสอนก่อนนะคะ ซึ่งพี่การเขาก็จะสอนการหายใจนะ การหายใจให้ความรู้ก่อนนะคะ สอนทุกอย่างก่อนที่ทุกคนจะลงไปแช่อยู่ในน้ำแข็งนะคะ นอกจากแช่น้ำแข็งก็ยังมีห้องซาวน่าด้วยอยู่ข้างหลังนะ แช่ซาวน่าได้ออนเซ็นได้ ดีแบบจะบอกว่าดีมากนะคะ สนุกมากเนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นบรรยากาศให้คนได้ดู เนี่ยค่ะ นี่มีแช่ออนเซ็น แล้วก็นี่ก็เป็นบรรยากาศ นะ ของเย็นวันที่2นะคะ ที่เราก็มาให้อาหารปลากันนะ นี่มาให้อาหารปลากัน แล้วก็ให้อาหารปลานะคะ แล้วก็จะมีการอยู่กับธรรมชาติค่ะ คอนเน็กกับธรรมชาตินะคะ เต้ก็ไปยืนดูมันจะมีคลาสที่แบบเราอ่ะจะต้องมายืนดูพระอาทิตย์ตกตอนช่วงที่แสงแบบกำลังหมดอะค่ะ เดี๋ยวจะมีรูปของเต้ยตอนท้ายๆด้วยนะ อยากให้ทุกคนดูมายืนดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็ เต้ยจะบอกว่าตอนนั้นอะให้ทำอะไร เสร็จแล้วเราไปเดินจงกรมกัน นะ มีเดินจงกรมด้วยเนี่ยค่ะ รอบโบสถ์ นะ รอบเจดีย์นะคะ นี่เห็นไหม เป็นเจดีย์นี้นะคะ เราก็ไปเดินจงกรมกัน โอ้โห แบบได้เดินจงกรมนะทุกคน เดินแบบเดินจนตัวลอยอ่ะ <laughs> เดินแบบเบาหวิว คิดว่าเดินอยู่บนเมฆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบมันจูนไวมากที่นั่นคลื่นพลังงานดีมากๆค่ะทุกคน เงียบสงบพลังงานดีนะคะ เนี่ยเท่าที่พวกเราเห็นนะ พวกเราอยากไปแบบนี้ไหม เดินจงกรมเสร็จแล้วเราก็มีแบบมาทำพวกกิจกรรมพวกที่ปล่อยแบบ สิ่งที่มันค้างคา สิ่งที่แบบเป็นความทุกข์นะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้จิตใจของเราอ่ะมันเกิดความทุกข์นะคะ เราก็จะมาแบบมาเคลียร์ความทุกข์กัน แล้วก็เขียนแบบระบายพวกที่เป็นเรื่องราวแย่ๆเก่าๆพันธะต่างๆนะคะ แล้วก็ นั่งสมาธินะ มีการนั่งสมาธิ แล้วก็จะมีการเขียนแบบอะไรที่เราอยากจะเริ่มต้นใหม่บ้างนะคะ เพื่อที่จะปล่อยไปกับโคมยี่เป็ง ดูบรรยากาศนี้ทุกคนก็กำลังหลังจากนั่งสมาธิก็คือจะมาเขียนกันนะ เพราะว่าตอนที่นั่งสมาธิเราจะได้คอนเน็กกับจิตภายในของเราเนาะ แล้วจิตภายในของเรามันจะบอกนะคะ ออกมาว่า อะไรเนาะที่เราได้ยินนะ หรือว่ามีอะไรที่มันแบบเห็นอยู่ในหัวของเรานะคะ นั่นแหละ ก็เดินเวียนเทียนนะ อันนี้เป็นบรรยากาศเนี่ยค่ะ ก็เวียนเทียน เวียนเทียนแล้วก็เดี๋ยวมีปล่อยโคมกัน นี่เห็นไหม ปล่อยโคมยี่เป็ง นี่ตรงเนี้ยภาพที่พวกเราเห็นเนี่ยอยู่ปักธงชัยเท่านั้นเองนะ ขับรถไปอ่ะ 2 ชั่วโมงครึ่ง 3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว นะคะ นี่เห็นไหมเราจะปล่อยโคมบรรยากาศน่ารักดีไหมบรรยากาศดีเต้ไปอ่ะอากาศดีมากอากาศเย็นเต้ยังใส่เสื้อแขนยาวทุกวันเลยทุกคนอากาศดีนี่ค่ะสวยงาม ใช่ไหม สวยงามเนาะค่ะนี่ก็คือเป็นบรรยากาศเช้าวันถัดมานะคะก็จะมีใส่บาตร เห็นไหมคะใส่บาตรพี่การเขาจะนำใส่บาตรนะเนี่ยใส่บาตรตอนเช้า นะคะก็คือการใส่บาตรเนี่ยคือเป็นพิธีที่เหมือนกับว่าเราสนับสนุนนะพระสงฆ์นะคะ support พระสงฆ์นะคะ ที่ปฏิบัติดี <laughs> ปฏิบัติชอบ โอเคไหมก็เนี่ยแหละก็คือนี่เป็นสำนักสงฆ์นานาชาติเนาะนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะคะของไอรีทีสเนี่ยค่ะคือชื่อไอรีทีสถ้าหากว่าใครแบบอยากรู้จักไอรีทีสก็คือ search คำนี้ได้เลยนะคะอยู่ที่ปักธงชัยค่ะเดี๋ยวลองมาดู ภาพของเต้กันบ้าง พร้อมไหมใครพร้อมดูแล้วบ้าง ก็อันนี้เป็นภาพต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะโดนเก็บมือถือเนาะแต่ตอนที่ไปถึงก็คือเหมือนกับว่าช่วงแรกอ่ะเราก็แบบ ไปถึงเร็วไงรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณครูเขาจะเก็บมือถือนะตอนช่วงกี่โมงใช่ไหมเราก็เลยไปถึงเร็วหน่อยนะคะถ้าเราไปถึงเวลาพอดีอ่ะเราจะไปถึงปุ๊บโดนเก็บเลยตามคลาสเขาจะมีว่าคลาสเริ่มกี่โมงเก็บมือถือกี่โมงใช่ไหมเราฉลาดนะเราก็เลยแบบไปถึงเร็วนิดนึงนะคะก็ไปถึงเร็วประมาณแบบไปถึงก่อนวันชั่วโมงกว่าเลยอะนะชั่วโมงกว่าเกือบชั่วโมงครึ่งเหมือนกันเลยทำให้มีโอกาสนะคะแบบขอเข้าห้องพักแล้วก็ไปถ่ายเก็บบรรยากาศแบบเท่าที่เราสามารถถ่ายทำได้ <laughs> มีเก็บบรรยากาศมานิดนึงนะคะแล้วก็ในระหว่างนั้นก็คือโดนเก็บมือถือใช่ไหมเต้ก็วานให้คนที่เขาสามารถใช้มือถือได้แล้วกันนะคะช่วยเก็บภาพบรรยากาศด้วยนะคะแล้วก็ภาพนะคะบางภาพบางคลิปก็คือได้จากมือถือของพี่กันนะคะนี่ก็คือขอพี่กันมาแล้วก็เอามาถ่ายทอดตรงนี้ให้พวกเราได้เห็นนะคะไปดูกันเลยนะคะชึบมันเป็นภาพบรรยากาศดีๆเราก็อยากจะเอามาให้ทุกคนดูนะคะนี่ก็คือตอนที่เต้ไปถึงนะคะตอนที่ไปถึงก็เนี่ยแหละก็เนี่ยมีการแบบเก็บมือถือนะเก็บมือถือเหมือนกันนะคะนี่ เขาก็จะ มาพูดคุยนะจะเก็บมือถือแล้วก็จะทำอะไรต่อไปไหนต่อเนี่ยค่ะก็จะเป็นคลาสที่บอกว่าเนี่ยมาดูพระอาทิตย์ตกใช่ไหมคือไปยืนดูพระอาทิตย์ตกอะค่ะก็คือเหมือนกับว่าเป็นการฝึกการโฟกัสที่เหมือนกับว่าปกติเราใช้สายตายังไงใช้สายตาแบบมองเวลาทำงานเหมือนตอนนี้เห็นไหมเต้โฟกัสที่กล้องมองที่กล้องใช่ปะการโฟกัสอะเราก็จะมองที่กล้องแล้วเวลาที่เราโฟกัสนานๆหรือมองเพ่งอะไรนานๆหรือทำสิ่งเนี้ยนานๆนะคะตาของเรามันจะเมื่อยมันก็เลยทำให้พอเราโฟกัสอย่างเงี้ยทั้งวันใช่ไหมมันทำให้แบบตอนตกเย็นหรือตกค่ำมาอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกเมื่อยตาล้าตาเป็นไหมคะใครเป็นบ้างพิมพ์เป็นมาหน่อยค่ะหรือบางทีแบบใคร trader ดูกราฟใครเป็น trader คือจะดูกราฟใช่ไหมดูกราฟแล้วเราจะรู้สึกเลยว่าตาเราจะเมื่อยนะเพราะเราไม่ได้บริหารตาเลยอันนี้ก็เหมือนกับว่าเราไปฝึกการบริหารตาที่ทำให้ตาเราอะค่ะไม่พุ่งโฟกัสไปที่สิ่งนี้นานๆแต่ว่าเป็นการที่แบบมองธรรมชาตินะคะมองธรรมชาติแบบมองลักษณะของการมองปกติเวลาเรามองโฟกัสอะไรจะมองไปตรงๆแบบนี้ใช่ไหมทุกคนลองทำตามเวลาเราโฟกัสอะไรอะเราจะมองไปตรงๆแบบเนี้ยทุกคนลองใช้นิ้วสองข้างยื่นมือออกมาข้างหน้าตอนนี้เลยลองทำตามนะนี่ยื่นมือออกมาแบบเนี้ยสองข้างแบบนี้นะคะปกติเรามองที่นิ้วเราเห็นไหมเราจะโฟกัสเห็นนิ้วเราใช่ไหมคะเราจะโฟกัสเห็นนิ้วของเราถูกต้องไหมทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะบริหาร สายตาของเราที่ปกติเราโฟกัสมุ่งดูแค่สิ่งตรงหน้าใช่ไหมคะให้เราลองค่อยๆกางมือออก แต่เรายังมองตรงหน้าอยู่นะทุกคนห้ามโกงนะ <laughs> ห้ามหันซ้ายหันขวามองตรงหน้าอยู่แต่ว่าค่อยๆกางมือออกค่ะตอนในขณะที่เรากำลังกางมือออกให้เรารู้สึกว่าสายตาของเราทั้งซ้ายและขวามันกวาดตามนิ้วของเราไปทุกคนทำอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆกางออก แล้วลองดูค่ะ ว่าตอนเนี้ยเรากางไปได้แค่ไหนที่สายตาของเราอ่ะยังมองเห็นนิ้วเราอยู่ แล้วคุณจะรู้สึกว่าแบบโอ้ เราอ่ะมองมุมมองได้กว้างมาก คือคุณห้ามหันซ้ายหันขวานะ คุณเริ่มจากตรงนี้เลย แล้วก็ค่อยๆกางออก คุณจะเห็นว่า อันนี้คือเป็นวิธีของการฝึกบริหารสายตา คือเรามองแบบกว้างแบบพาโนรามา นะ มองแบบพาโนรามามองเป็นปะ มองอย่างนี้ แล้วคุณจะเก็บภาพความสวยงามได้เต็มตาเลยเวลาที่คุณแบบไปเที่ยวไปอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าไปเห็นธรรมชาตินะ ให้เราอะมองแบบนี้ เวลาที่เราไปดูธรรมชาติเราปกติเราจะเป็นคนที่มองแบบติดนิสัยในการมองโฟกัสตรงๆตรงหน้าใช่ไหมใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ให้เราฝึกใหม่เวลาที่เราไป connect กับธรรมชาติ เวลา connect กับธรรมชาตินะให้เรามองแบบนี้ค่ะ คือลองดูว่า สุดเลนตาของเราอะดูว่าตอนนี้เราเห็นนิ้วเราอะอยู่แค่ตรงไหนบางคนอาจจะบอกว่านิ้วไปข้างหลังแล้วนะ <laughs> นะทุกคนรู้สึกดีไหมอะใครรู้สึกดีบ้างพิมพ์มาบอกหน่อยค่ะว่ารู้สึกดีมาก ใครรู้สึกดีพิมพ์มาบอกหน่อยว่ารู้สึกดีมาก รู้สึกดีไหม นะนี่ก็คือเป็นเวิร์กช็อปที่เต้ทำ ดีรู้สึกดีพี่เต้บอกรู้สึกดีนะคะ บรรยากาศโคตรดีเนาะ เนี่ยก็เก็บถ่ายมาฝากพวกเราว่าเต้ทำเวิร์กช็อปออนไลน์อันนี้ก็ ให้อาหารปลา <laughs> นะเป็นตอนที่ได้ไปให้อาหารปลานะคะนี่ก็ คนถ่ายก็คือแบบไม่เช็ดเลนส์กล้องเลยนะคะ <laughs> กล้องมัวมาก แต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แบบอย่างน้อยก็มีรูปนะคะเก็บมาให้ดูรู้สึกดีมากนะคะ นี่อันนี้ด้วยกันเขาบอกว่า เขาถ่ายภาพรุ้ง นะเป็นสายรุ้งนะคะคือสวยมากตอนที่เราอ่ะไปยืนออกไปให้อาหารปลาค่ะนะตอนที่ออกไปให้อาหารปลาแล้วมีรุ้งค่ะสวยมากทุกคนเห็นรุ้งไหม เดี๋ยวได้ซูมให้ดู นี่บรรยากาศโคตรดีเห็นรุ้งปะเนี่ยคุณลองคิดดูคุณอยู่ได้อยู่แล้วได้บอกเลยว่าอยู่7วันก็อยู่ได้สบายมากแบบไม่มีมือถือ นะฮะสวยไหม เห็นรุ้งปะสวยปะ ใครว่าสวยบ้างพิมพ์สวยมาหน่อยเนี่ยได้พาพวกคุณดูบรรยากาศของที่นี่อะค่ะ นี่แหละเอาเขาเหมือนกับว่า <laughs> กำลังมาขายของอะคือมันรู้สึกดีอะเราชอบเรารู้สึกดีมากแล้วเราก็อยากจะชวนคนที่เรารักอะไปที่นี่ด้วยกันไงนะคะเต้ยก็เลยพาทุกคนมาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เชื่อไหมว่าสิ่งที่เต้ยอะคิดนะสิ่งที่ได้พูดกับน้องนีน่าที่เป็น assistant ที่ไปด้วยกันใช่ปะ เอ๊ะเราไปอยู่ไหนมาทำไมเราไม่รู้จักไอรีทิสเลยก่อนหน้านี้คือแบบสถานที่แบบเนี้ยคือเราชอบมากนะแล้วเต้ยแบบ เมื่อก่อนเนาะเราก็จะบินไปเนี่ยบินไปเชียงใหม่บินไป สมุยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะไปแบบได้ไปคีรีวงอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะ แต่เราไม่รู้จักไอรีทิสคือแบบไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย get ไหมซึ่ง ไอรีทิสเนี่ย สร้างเสร็จ ตั้งแต่สมัยโควิดละ นะตั้งแต่สมัยโควิดแล้วมีตั้งแต่สมัยโควิดละแล้วเต้ก็เลยยังเชื่อว่าน่าจะมีพวกเราอีกมากมายที่ไม่รู้จัก iRetreat แล้วก็เพิ่งรู้จัก iRetreat ปักธงชัย วันนี้และไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะมีอีกหลายสาขาในประเทศไทยค่ะ มีที่เชียงใหม่ด้วย มีที่พังงาด้วย ที่เกาะยาวน้อย พังงาใช่ไหมอยู่จังหวัดพังงาถ้าจำไม่ผิดนะมีหลายที่เลยนะมีหลายที่เลยแล้วแต่ละที่ก็คือแบบ เจ๋งๆทั้งนั้นนะบอกเลยก็คืออันนี้ เห็นไหม โอเค ต่อนี่ก็คือ เป็นผู้ชายที่เราไม่อยากยืนข้างๆเลยนะคะเพราะว่า <laughs> เราขาวแล้วเราเจอคนขาวกว่าทุกคนนี่ก็คือเป็นบรรยากาศของ Self Detox 3 วันเนาะที่ให้พวกเราได้ดูบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้นะคะทีนี้ในวันนี้มุมที่ได้อยากจะแชร์นะคะก็คือเรื่องของลมหายใจทุกคนจะจำได้เนาะว่าเต้ยอินมากอินกับเรื่องของการหายใจมากๆเลยในคลาสเนี่ยในคลาสก็จะมีเรื่องของการหายใจที่เป็นการหายใจแบบ Wim Hof นะคะปกติแล้วเนี่ยลักษณะการหายใจแบบนี้เราจะมีการสอนนะที่เราสอนอยู่ใน bootcamp นะที่ได้สอนอยู่ใน bootcamp ซึ่งเป็นการหายใจนะคะแล้วก็พาพวกเราอะค่ะลง iBus ก่อนลง iBus ใช่ไหมทีเนี้ยมันก็จะมีรูปแบบที่เป็นการแบบนอนหายใจแค่ฝึกการหายใจก่อนที่ เราจะแบบพักผ่อนด้วยนะคะซึ่งเต้ก็เป็นเหมือนกับเป็นครั้งแรกแล้วกันเนาะที่ไปฝึกการนอนหายใจนะซึ่งมี master ด้านนี้ก็คือเป็นพี่กันที่เขาสอนนะคะก็คือเราก็ไปนอนนะปิดตาแล้วก็หายใจแบบ Wim Hof เขาก็จะไกด์เราอะนำหายใจนำหายใจนำหายใจไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งสิ่งที่เต้ยเจอทุกคนรู้ไหมคือหายใจแบบนี้ไปเรื่อยๆตามที่เขาไกด์เลยค่ะสิ่งที่เราเจอคือเราอะไป connect กับ higher self เราไป connect กับ higher self ค่ะทุกคนมันเป็นช่วงเวลาที่เราแบบ deep ที่เราแบบนิ่งและเป็นจุดที่เราหายใจไปเรื่อยๆอะค่ะตามไกด์ที่พี่การเขาไกด์ให้เราหายใจใช่ไหมแล้วก็อยู่ดีๆมันเกิดความว่าง ว่างแบบไม่มีอะไรเลยคือไม่มีความรู้สึกหนักไม่มีอะไรในหัวไม่มีความรู้สึกไม่มีความคิดไม่มีอะไรเลยอะทุกคนเข้าใจคำว่าไม่มีอะไรเลยไหมมันอยู่แค่รับรู้ลมหายใจรับรู้ลมหายใจหายใจหายใจตามที่เขาไกด์เราใช่ไหมเขาจะบอกว่าหายใจอย่างไรนะช้าหรือเร็วแบบไหนคือตามจังหวะของเขาเลยแล้วหลังจากนั้น เราหลุดเข้าไปอยู่ในความว่างเลยค่ะแล้วก็ไป connect กับ higher self แล้วเราไปถึงจุดนั้นนะจุดที่แบบเจอ connect กับ higher self อะค่ะแล้วก็เจอแสงนะแบบแสงที่มันแบบวาบขึ้นมานะคะที่เราเห็นแบบเหมือนเราเห็นด้วยตาตัวเองเลยนะเห็นด้วยตาตัวเองอะทุกคน get ไหมเหมือนเราแบบอยู่อย่างเงี้ยเราได้มองไปข้างหน้าเห็นด้วยตาตัวเองเห็นแสงนั้นสว่างแบบวาบขึ้นมาแล้วแสงแบบโอบล้อมตัวเราทั้งหมดเลยอะค่ะแล้วเกิดปัญญาอย่างหนึ่งขึ้นมา <laughs> เกิดปัญญาอย่างหนึ่งขึ้นมาคือ connect ปัญญาอีกเลเวลนึงนะคะโดยที่รู้สึกว่าอยากจะแชร์แล้วก็แบ่งปันให้กับพวกเราฟังเหมือนกันนะคะก่อนที่จะไปแชร์ว่าเกิดปัญญาอะไร ในจุดนี้ที่เราได้มาคือจริงๆแล้วมันคือเรื่องของการ confirm นะเป็นการ confirming ในปัญญาที่เราอะกำลัง ฝึกฝนด้านนี้อยู่ แต่เต้ยได้คุยกับพระอาจารย์นะ ได้คุยกับพระอาจารย์ว่า เอ้ย เรามาถึงจุดเนี้ยนะ คือจริงๆแล้วมันต้องจำเป็นว่าต้องผ่านการฝึกฝนไหมนะ เพราะเต้ยก็คิดว่าเป็นเพราะเราอะฝึกฝนมาทุกวันหรือเปล่า ฝึกนั่งสมาธิมาทุกวันหรือเปล่านะคะ โดยการที่เต้ยอะฝึกนั่งสมาธิแล้วก็โฟกัสเรื่องของการ ดูลมหายใจใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนจำได้นะ เต้ยสอนพวกเราหายใจก็คืออะไรคะ ให้โฟกัสอยู่ที่ลมหายใจใช่ไหมคะ หายใจเข้าให้เต็มท้องใช่ไหม ให้เต็มท้องเต็มปอดใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก นั่งในท่าที่สบายๆนะ แบบไหนก็ได้สบายๆนะ หายใจเข้าเต็มท้อง แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก นั่งในที่ที่สบายๆ ที่เรารู้สึกรีแลกซ์สบายๆ ท่าไหนก็ได้ ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยๆหลับตาลง แล้วก็โฟกัสอยู่กับลมหายใจแบบนั้น ไปเรื่อยๆ หายใจเข้าช้าๆ เต็มท้องเต็มปอด แล้วก็ผ่อนลมหายใจออก จำได้ไหมคะ ใครจำได้บ้าง ซึ่งเต้ยคิดว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่าเราฝึกเรื่องนี้มานะ จนแบบว่ามันแข็งแรงแล้วหรือเปล่านะคะ เวลาที่เราทำสมาธิเราก็ฝึกแบบนี้นะ เช้า แล้วก็ก่อนนอน เช้าก่อนนอนอย่างเงี้ย ทำทุกวัน แล้วทำให้ตอนที่ไปเข้าคลาสที่พี่การพา ทำเรื่องของการหายใจ แล้วทำให้เราอะไปถึงจุดนั้นได้ พระอาจารย์ตอบว่าไม่เกี่ยวเลย ลองนึกตามเนาะ คือถ้าเราสมมตินะ สมมติตอนนี้พี่เต้อาจจะฟังอยู่ จูเน่อาจจะฟังอยู่ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากไปถึงจุดนั้นเหมือนกันที่เราสามารถ connect ปัญญา มหาปัญญาของเราอะค่ะ higher self เนาะ ได้อะ เฮ้ย เราจะต้อง ฝึกฝนหรือเปล่า ถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ คำตอบคือไม่ใช่ คำตอบคือไม่ใช่ และคำตอบคืออะไรอยากรู้ปะ ซึ่งสิ่งที่อยากจะแชร์ก็คือว่า พระอาจารย์บอกไม่ใช่ จริงๆแล้วอะ คีย์ ของมันคือกุญแจนะ กุญแจของมันอะ มันไม่ใช่การที่เราจะต้องฝึกก่อน ถึงจะจูนได้ ถึงจะ connect ได้ ถึงจะไปอยู่จุดนั้นได้ นะคะ หัวใจ ของเรื่องนี้เลยนะ ของการที่เราสามารถที่จะ connect กับมหาปัญญาได้ เต้ตอบอันดับแรกบอกทุกคนก่อนเลยว่า คุณทุกคนที่กำลังฟังอยู่ก็ทำได้เหมือนกัน คุณทุกคนที่กำลังฟังอยู่ทำได้เหมือนกัน ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันค่ะ หัวใจสำคัญก็คือการที่เราอะค่ะ วาง ทุกอย่าง แล้วอยู่กับปัจจุบัน ตอนไหนที่คุณสามารถวางทุกอย่าง แล้วอยู่กับปัจจุบันได้ วางแบบวางเลยอะ แล้วตอนเนี้ย คอนเน็กกับการอยู่กับปัจจุบันได้ แล้วก็ ตอนที่เราทำสมาธิอะ แม้แต่ปัจจุบันก็ไม่มี ตอนที่เราทำสมาธิแม้แต่ปัจจุบันก็ไม่มี ทุกคนพอจะเก็ตปะ มันลึกไปไหม วางทุกอย่างเลยค่ะ ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต ไม่มีอดีต ไม่มีอนาคต แล้วอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันคือการโฟกัสที่ลมหายใจ พออยู่กับลมหายใจไปสักพักนึง ก็ไม่ได้อยู่กับลมหายใจละ คือมันจะมีการ เขาเรียกว่าเป็นการรวมพลัง เป็นการรวมพลัง เรียกคืนพลังอะค่ะ เรียกคืนพลังของเรา รวมพลังของเราค่ะ ไปอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง จนแบบจุดจุดนั้นอะ เราแบบ ว่าง เบา เหมือนไม่มีอะไรเลย ทิ้งทุกอย่างแม้กระทั่งทิ้งตัวตนที่แบบเป็นเราที่ว่าฉันกำลังนอนอยู่ในตอนนี้ ฉันกำลังอยู่กับลมหายใจในตอนนี้ ฉันกำลังโฟกัสที่ลมหายใจตอนนี้อะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหม คือทิ้งทุกอย่างที่เราอะต้อง bias ในขณะนั้น เข้าใจคำว่า bias ใช่ไหม bias คือยึดติดในขณะนั้น เช่น ฉันจะต้องbias กับการหายใจแบบนี้ ต้องโฟกัสกับการหายใจแบบนี้ให้ได้ตลอดเวลานะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อะไรเงี้ย ไม่นะ คือจนสุดท้ายอะ มันคือไหลรวมอะ ธาตุไหลรวมแล้วกัน ใช้ภาษาว่าเป็นธาตุไหลรวมแล้วกัน การ ฝึกเรื่องนี้อะค่ะ จะต้องมีคนแบบสอนเราเนาะ จะต้องมีการสอนเราว่า ทำอย่างไรนะ ถ้ามีโอกาสก็แนะนำพวกเราเนาะ ถ้ามีโอกาสก็ อาจจะไปลองไปฝึกนะคะ กับคนที่เขาสามารถสอนเรื่องการหายใจแบบนี้ได้นะคะ หรือถ้าใครแบบชอบที่นี่นะคะ จะลองแบบติดต่อสอบถามนะคะ คลาส Self Detox ก็ได้เหมือนกัน อีกอันนึงคือเรื่องของการหายใจ ถ้าพวกเราอะค่ะ ยังเป็นคนที่ทุกคนลองสังเกตดู เวลาปัจจุบันนะ เราลองสังเกตดูว่าเราหายใจสั้นหรือหายใจยาว คุณหายใจสั้นหรือหายใจยาวคุณรู้ตัวไหมคำถามต่อมา คุณหายใจ หนักหรือหายใจเบา ถ้าเราแบบ สังเกตตัวเองอะ เราจะรู้เลยว่า เออ ฉันเป็นคนหายใจสั้นเนาะ เวลาหายใจเราจะหายใจถึงแค่นี้ใช่ปะ สังเกตดู เราจะหายใจแบบไม่สุดอะ จะหายใจอยู่แค่นี้ แล้วอะ เราลองจับดูนะ ปกติหายใจอยู่แค่นี้ แล้วลองหายใจให้แบบเต็มท้อง หายใจลงไปให้สุดท้องดู แล้วก็ผ่อนลมหายใจออก ลองตอบมาหน่อยค่ะว่าแบบที่1หรือแบบที่2แบบไหนรู้สึกสบายกว่ากัน อันดับแรกหายใจแค่หน้าอกเหมือนเดิมหายใจสั้น แล้วก็หายใจออก ข้อ2แบบที่2ค่ะ หายใจแบบลึกลงไปให้ถึงท้องเลยค่ะ หายใจลึกๆ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ช่วยตอบหน่อยว่า1หรือ2แบบไหนที่คุณรู้สึกสบายกว่ากัน ทีนี้ เราลองดูค่ะ ตอนเมื่อกี้ที่เราหายใจแบบลึกๆเราอาจจะรู้สึกว่าหายใจหนักหรือเปล่า ตอนแรกเราตั้งใจ เวลาที่เราตั้งใจอะ ทุกคนเข้าใจว่าตั้งใจใช่ไหม เราจะรู้สึกเลยว่ามันหนัก เราจะหายใจเร็ว เอ้ย หายใจแบบสูดลึกๆ เหมือนตั้งใจเนาะ อย่างเงี้ย มันจะรู้สึกหนัก เพราะเวลาเราตั้งใจมันเหมือนกับรวบรวมพลังมาเพื่อโฟกัสสิ่งนั้นอย่างเดียว มันก็จะรู้สึกแบบหนักๆ หนักๆ หนักๆ ใช่ไหม แล้วสังเกตดูว่าถ้าเราตั้งใจอยู่แบบเนี้ย แล้วมันหนักไปตลอดอะ สังเกตดูว่าเราจะทำได้ไม่นาน จริงไหม เราจะทำได้ไม่นาน คุณลองดู อันดับแรกคุณจะรู้ว่าแบบที่2หายใจลึกอะรู้สึกดี ใช่ไหม ทำครั้งเดียวรู้สึกดี แต่พอทำหลายๆครั้งเป็นไงคะ รู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อยปะ แน่นอนฮะ เพราะเราต้องโฟกัสอยู่กับตรงเนี้ยกับลมหายใจอะ ณ เวลานั้นอะ เราจะรวบรวมทุกอย่างมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะทำอย่างอื่นสิ่งตรงหน้าไม่ได้เลย จริงไหม นะดังนั้นอ่ะ เราต้องฝึกค่ะ เราต้องฝึกค่ะตอนแรกเราฝึกจากการที่เราหายใจเข้าออกแบบเนี้ยเรื่อยๆจนจิตสำนึกมันรับรู้ว่าเฮ้ยเราชอบที่จะ ให้มีการหายใจอย่างนี้ แล้วเราต้องรู้ก่อนว่าการที่เราอ่ะหายใจสั้นมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะ เป็นคนที่เร็วเป็นคนที่ทำอะไรไวเป็นคนที่อารมณ์ร้อนหัวร้อนเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดลองสังเกตดูว่าเวลาที่เราไม่พอใจอะไรเวลาที่เราโกรธ เวลาที่เราแบบมีปัญหาคุณหายใจถี่อยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหม หายใจอยู่แค่ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เราอ่ะไม่สามารถที่จะแบบมีสติ ควบคุมสติได้ ดังนั้น ต่อไปอ่ะเวลาที่คุณรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจอะไร เริ่มหงุดหงิดเริ่มอารมณ์ไม่ดีเริ่มไม่พอใจอะไรบางอย่างมีอะไรมากระทบก็แล้วแต่ให้เราคอนเน็กกับตัวเองแบบนี้เลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกแบบเนี้ย ที่คุณบอกว่าเอ้ยทำหลายๆครั้งมันรู้สึกหนักแล้วมันอยู่กับแค่ลมหายใจตรงเนี้ยมันไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลยเพราะฉันต้องรวบรวมพลังมาเพื่อหายใจ เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่ามันทำให้คุณน่ะถูกยึดอยู่กับลมหายใจแล้วคุณ ไม่โผงผางอารมณ์ออกไปได้ง่ายไง เพราะมันหนักมันถ่วงมันหน่วงอยู่ เห็นข้อดีของเรื่องนี้ยัง เห็นข้อดีของเรื่องนี้ไหมเห็นไหมใครเห็นบ้างพิมพ์เห็นหน่อยอันนี้ก็คือให้รู้ก่อนว่าข้อดีของการฝึกหายใจอย่างเงี้ยมันดีอย่างไรนะทีนี้ต่อมาค่ะแล้วเราจะทำยังไงให้เราเป็นคนที่หายใจเบาสบายอะอย่างที่บอกว่าต้องฝึกเนาะอันดับแรกต้องฝึกคือฝึกจนแบบจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันรับรู้เรื่องนี้นะจิตใต้สำนึกมันรับรู้ว่าเอ้ยเราอะหายใจแบบนี้แล้วเรารู้สึกดีรู้สึกโล่งรู้สึกเบาสบายนะแล้วมันก็จะเริ่มชินกับการที่เราจะเป็นคนที่หายใจลึกหายใจยาวและหายใจเบา เป็นปกติมันสามารถฝึกได้ซึ่งการฝึกอะค่ะแบบเนี้ยมันเป็นการฝึกแบบรวมพลังอะอยู่ในคลาสสมาธินะคะที่มีสอนอยู่ที่ iRetreat ด้วยนะคะซึ่งอันเนี้ยก็คือแชร์ให้พวกเราได้ฟังว่าเต้ยแบบได้มีการแบบฝึกมานิดนึงนะคะเท่าที่หลวงพี่มีเวลาสอนนะคะแล้วเต้ยรู้สึกแบบว้าว โคตรว้าวเลยแบบ โอ้ my god แบบว้าวมากฉันต้องการตะโกนบอกให้โลกใบนี้รู้ว่ามันมีการฝึกแบบนี้ที่โคตรดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วที่แน่ๆนะคะก่อนที่ จะแบบกระจายออกไปได้ไกลกว่านี้นะคะเต้ยก็จะบอกกับทุกคนที่เต้ยรักก่อนแล้วก็พาทุกคนที่เต้ยรักเนี่ยไปนะคะซึ่งแต่ละรอบอย่างที่บอกว่าพื้นที่มีจำกัดนะคะก็จะแบบจำกัดจำนวนรอบนะคะดังนั้นก็เดี๋ยวรอบแรกขอเป็นทีม Bravo Coach กับน้องๆทีมมีเดียก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเป็นคิวของพวกเราเต้ยเนี่ยไปปฏิบัติธรรมมาเยอะไปทำกรรมฐานมาเยอะบวชชีมาแล้ว 4-5 รอบ เชื่อไหมไม่เคยได้รับการฝึกการทำสมาธิแบบนี้มาก่อนเลย ครั้งแรกเลยอะที่เจอแบบการนั่งสมาธิแบบนี้นะคะซึ่งแบบนี้คือแบบไหนนะคะก็อย่างที่บอกว่าที่นี่อะค่ะเขามีสอน นะที่ iRetreat ปักธงชัยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วก็เจอกันนะคะกับคลาสสมาธิเดี๋ยวยังไงจะมาประกาศให้พวกเราได้รับรู้อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเป็นการจัดน่าจะภายในปีนี้นี่แหละนะช่วงปลายปีนี้อาจจะเป็นช่วงแบบปลายฝนต้นหนาวนะคะบอกเลยอากาศ แค่คิดว่าปลายฝนต้นหนาวก็โคตรฟินแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ